ทุกทีที่พบกันฉันเป็นอะไร แวบเดียวเธอหันมาทุกอย่างล่องลอยและเริ่มไปไกล ฉันหยุดห้ามใจไม่รักไม่ได้ บ้าไปซะแล้วเราคิดได้อย่างไร เหมือนว่าจะจริงจัง เอาเธอไปฝันทุกวัน อยากให้เป็นคนไหนกัน ฉันไม่รู้ใครจริงกับเธอแค่ไหน ฉันไม่รู้ใครจริงใจกับเธอเท่าฉันได้หรือเปล่า หรือเปล่าไม่เอาอย่าให้ฉันคอยต่อไป อยากให้เธอได้รู้เธอได้รู้ฉันเป็นใคร หากว่าเธอจะสัมผัสว่ารักคืออะไร ถ้าเธอลองไปมองที่สูงกว่ามองท้องฟ้างดงามขึ้นไหมเธอจะมีฉัน คนที่รักกัน ไม่ใช่ฉัน แล้วมันจะเป็นใคร แล้วสิ เหมือนเรื่องบังเอิญ ฉันยืนอยู่ที่เดิมเธออ้างว่าเธออยากเดินไปไกล ฉันหยุดห้ามใจเอาไว้ไม่ได้ บ้าไปซะแล้วเราคิดได้อย่างไร เหมือนว่าจะจริงจังจะเก็บเอาเธอไปฝันทุกวัน อยากให้เราได้รักกัน ฉันไม่รู้ใครจริงใจกับเธอแค่ไหน ฉันไม่รู้ใครจริงใจกับเธอเท่าฉันได้หรือเปล่า หรือเปล่าไม่เอาได้ไหมฉันคอยต่อไป อยากให้เธอได้รู้จะได้รู้ฉันเป็นใคร หากว่าเธอจะสัมผัสว่ารักคืออะไร หากเธอลองไปมองที่สูงกว่ามองท้องฟ้างดงามขึ้นไหมเธอจะมีฉัน คนที่รักกัน ไม่ใช่ฉัน แล้วมันจะเป็นใคร เต้นได้นะฮะโยกได้ครับ
รู้ยังว่าจะบอกอะไรอ่ะ
แล้วถ้าเธอได้รู้จะได้รู้ว่าฉันเป็นใคร หากว่าเธอจะสัมผัสว่ารักคืออะไร ถ้าเธอออกไปมองที่สวยกว่าให้มองท้องฟ้านานนานเท่าไรเธอจะมีฉัน คนที่รักกัน ไม่ใช่ฉัน แล้วมันจะเป็นใคร เห็นไหม น่ารักว่ะ พี่แม่งโคตรเท่อะ ผมขออยู่แบบนี้ไปนานๆนะ
เออ พลอย
โอ้ยพลอยเหรอ
เออ คือว่า คือ
เอาวันนี้แต่งตัวซะหล่อเชียว
<laughs> จริงเหรอ คือ พี่มีอะไรจะถามหน่อยอะ
อ๋อมีอะไรอะคะ
เออ
เอางั้นไปละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยัง
พลอยกับแพรวเป็นอะไรกันหรอ
ฮะ
ก็แบบว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า เออพลอยพลอยพลอยคือพี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคือ มันแบบว่า เออ
คือพี่ไบร์ทคะ พลอยกับแพรวเนี่ย เราไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ เราเป็นแค่เพื่อน พลอยรู้ว่า แพรวคิดอะไรกับพลอย แต่สำหรับพลอยเนี่ย คำว่าเพื่อนสำคัญที่สุด
ได้แค่เพื่อน แค่นั้นจริงๆเหรอพลอย
แพรว
ลองคิดดูว่าคนจะรักกัน มันเริ่มจากตรงไหน ลองคิดดูว่าคนจะผูกพันมันเริ่มต้นเมื่อไหร นานแค่ไหน ที่เราเจอ นานแค่ไหน ที่ฉันกับเธอ เป็นเพื่อนกัน แบบนี้ คำว่าเพื่อนสำหรับเธอ มีความหมายมากแค่ไหน แต่คำว่าเพื่อนสำหรับฉัน มันมีความหมายมากกว่าใคร อยากจะอยู่ใกล้เธอ ไม่ห่างไปไหน เพื่อนรักของฉัน คือเธอ เตือนฉันพรุ่งนี้ที่ฉั รัก
ไปก็ AF
แค่ไหน ที่เราเจอ นานแค่ไหน ที่ฉัน กับเธอ เป็นเพื่อนกัน แบบนี้ เพื่อนสำหรับเธอ มีความหมายมากแค่ไหน แต่คำว่าเพื่อนสำหรับฉัน มันมีความหมายมากกว่าใคร อยากจะอยู่ใกล้เธอ ไม่ห่างไปไหน เพื่อนรักของฉัน คือเธอ แค่ไหน ที่เราเจอ นานแค่ไหน ที่ฉัน กับเธอ เป็นเพื่อนกัน แบบนี้ ว่าเพื่อนสำหรับเธอ มีความหมายมากแค่ไหน แต่คำว่าเพื่อนสำหรับฉัน มันมีความหมายมากกว่าใคร จะอยู่ใกล้เธอ ไม่ห่างไปไหน เพื่อนรักของฉัน คื เธอ ฝากด้วยนะพี่ เพราะฉัน รักเพื่อน คนนี้
ทำไมเงียบ กรีดเลยลูกกรีดเลยกรีดเลยลูก กรีดเลยลูก
คู่มาเปลี่ยนก็ได้
ทำไมเงียบอ่ะ
นี่คืออัดของแท้เนี่ยบอกเลย
ตกลงเรารักกันได้ไหม
เพราะ รักมันคงน้อยไป
โอ้ยเสียงเพราะอยู่นะ
เธอไม่หัวใจ ไม่ได้ ไปต่อ
เสียงเพราะอะ
ฉันจะไม่ฝืนใจ เพราะยังไงแล้วเธอก็คงจะลืมเขา
พอร้องเพลงหล่อเลย
ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม
บูมร้องไปแล้วครับ
วาระสุดท้ายฉัน
เชื่อว่าสุดท้ายจริงๆด้วย
กลายเป็นแค่คน อื่น
มีคนในเนี้ยนะบอกว่าอยาก
อยู่แล้ว
ให้ไบร์ทร้องเพลงวาระสุดท้าย
ฝืนยืนเธอต่อไป ไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไร ไม่มีความหมาย
ได้ไหมครับ
บอกฉันลืมกับความเดียวดาย สุดท้ายฉันมีแค่เธอ สถานเดียว
เดี๋ยวจะตัดจบเซตนี้แล้วก็เดี๋ยวรอคู่ใหม่ขึ้นมานะ
ควรจะทำฉันใด
แทน AF9 เหรอ
กับชีวิตที่ ไม่มี เธออยู่ ไม่รู้วิธีหายใจ ในวันคืนที่มันไม่มีเราอีกแล้ว ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่
ร้องไปแล้วค่ะ อันแรกเลย ไปดูไลฟ์แรกอะค่ะ
วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คน อื่น รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเมื่อไรไม่มีความหมายก็ฉันเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เธอสถานเดี
เพราะนะมันไม่ดังวะ ร้องแล้วค่ะ บูมพีคร้องไปแล้ว ดูได้ในอันที่เขียนว่ามันไปมันกันต่ออันนั้นอะ วันนั้นนะบูมพีค
ฉันกลายเป็นแค่คนอื่นรู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเมื่อไรไม่มีความหมายก็ฉันเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เธอ สุดท้ายเดียว
ใช่ตอนนั้นมันไม่ได้ไลฟ์ไงคะตอนที่บูมโชว์ซิกแพค มันแบตมันจะหมด กำลังหาที่ชาร์จอยู่ไง
ฉันคงต้องเจ็บ และหายไป
ใช่จ้าบูมพีคบีมบอลโอมเต้ยไปแล้ว แล้วก็3คนนี้ แอนรักทุกคน
ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร
ไม่รู้ค่ะ คนอื่นไลฟ์นอกจากนี้ไม่รู้ค่ะอาจจะมีนะ
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ
ค่ะเดี๋ยวจะลงเป็นคู่ๆไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยว
ฉันดีใจที่มีเธอ
รวบทีเดียวตอนจบ
ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบันและ อดีต ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที และยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ
ว่าแล้วทำไมมานั่งตรงนี้ กูว่าแล้วทำไมมานั่งตรงนี้ โอ๊ย ว่าแล้วทำไมมินมานั่งตรงนี้
ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มายังไงคะเนี่ย มาให้กำลังใจครับ ก็ปกติเรียนพิเศษแต่กับเจ้อย่างเดียว วันนี้เลยอยากมาร้องเพลงกับเจ้ด้วยครับ
ใช่ครับมีนมา
เขินจัง
มีนมาเซอร์ไพรส์
ขอร้องเพลงด้วยไหมครับ
ใช่ครับมีนมาเซอร์ไพรส์
ยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ
เออนั่นแหละ นั่นแหละถูกแล้ว
เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือให้ใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ
เมื่ออยู่ค่ะ
ว่าฉันนั้นจะมี
อาจจะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ
เธออยู่ตรงนี้
เพราะว่าตามองด้วย
ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับฉัน
โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมา
ขอบคุณครับ
อีกทีอีกคู่หนึ่งแล้วกันเนาะ
Yeah.